สาวกุ้งพลอยยิ้มอย่างมีความสุขก็เป็นอีกหนึ่งคุณแม่คนสวยนะคะที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ กุ้งพลอยหรือว่าทางด้านของชื่อเดิมคือติ๊กบิ๊กบราเธอร์อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มศรรามเทพิทักษ์เคยมีข่าวออกมาให้ติดตามกันอยู่เรื่อยละค่ะงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเองลุ้นหนักมากหลังมี ข่าวออกมาโพสต์นะซึ่งคุณหนุ่มเองเนี่ยออกมาโพสต์คลิปเป็นการเต้นคู่กับกุ้งพลอยใช้เพลงชอบเธอคนนี้ของนินแทมมารินพร้อมที่ยอมบอกว่ายอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาที่เธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตาฉันเขินจริงๆงานนี้ทำเอาแฟนๆก็ลุ้นหนักว่าจะเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณแม่หรือไม่ซึ่งหนุ่มคนนี้เองก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเพื่อนสมัยเรียนที่มีโอกาสกลับมาเจอกันเอาเป็นว่าแฟนๆจะว่ากันยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ